อีกเรื่องหนึ่งในหนังสือเต๋าแต้มสีโดยอาจารย์ละเอียดศิลาน้อยชื่อว่าจงรอบคอบกับปัญหา ปัญหาของใครก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนนั้น ใครเคยปวดฟันจะรู้ซึ้งได้ดีว่ามันทุกข์ทรมานเพียงใด ทุกคนคิดว่าปัญหาของตัวเองเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุด สำคัญกว่าปัญหาของคนอื่นๆทั้งหมด และทุกคนก็คิดว่าปัญหาที่ปรากฏขณะปัจจุบันนี้หนักหน่วงยิ่งกว่าปัญหาที่ว่าหนักๆในอดีตเสียอีก ผ่านชีวิตไปมากๆแล้วจะรู้ว่าปัญหาของเราบางทีไม่สำคัญเท่าไหร่เลย และปัญหาที่ว่าหนักหน่วงในปัจจุบัน พอเลยเวลาไปนานๆแล้วจึงรู้ว่า มันไม่ได้หนักหน่วงเกินการแต่อย่างใดเลย ถ้ามองอย่างนี้ได้ใจเราจะกว้างขึ้น รับปัญหาของเพื่อนๆได้มากขึ้น รู้จักรับฟังรับระบายปัญหาของเพื่อนได้บ้างเพราะปัญหาของเราบางทีเก็บไว้ก่อนก็ได้ ถ้ามองอย่างนี้ได้เราจะสู้กับปัญหาได้ทุกปัญหา ทุกปัญหามีทางออก ไม่ท้อแท้ไม่อับจนเพราะมันพิสูจน์แล้วว่าปัญหาในอดีตที่ว่ายิ่งใหญ่ต่อมาก็กลายเป็นปัญหาเล็กๆไปเสียแล้ว ทำนองเดียวกันปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันไม่นานมันก็จะกลายเป็นปัญหาเล็กๆเช่นกัน จงมีกำลังใจสู้กับปัญหาเสมอ มองให้ชัดว่าปัญหาของเราคืออะไร อย่าเข้าใจผิด เช่น น้องชายติดยาเสพติดรักษาหายแล้วติดอีกรักษาหายแล้วก็ติดอีกคุณแม่ก็ร้องไห้เศร้าโศกเสมอๆ ปัญหาก็คือเรากำลังกลุ้มที่ครอบครัวมีความเดือดร้อน ส่วนปัญหาการติดยาเสพติดมันเป็นปัญหาของตัวน้องชายเองถ้าน้องชายเขาเห็นว่าเป็นปัญหาของเขา การรักษาต่อไปก็จะง่ายเข้า จงพึ่งกำลังใจของตัวเองให้มากอย่าหวังพึ่งผู้อื่น เพื่อนที่ปรึกษาจะให้คำแนะนำที่เชื่อถือได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น บางคนแนะนำด้วยหวังดีแต่ลึกๆหวังร้าย หวังเอาเราเป็นเครื่องมือเล่นสนุกสนุกก็มี บางทีหวังดีแต่ลึกๆอิจฉาสมน้ำหน้าเรา แนะนำตามความอยากและสาแก่ใจของเขาเองก็มี บางทีบางคนก็มองปัญหาไม่ทะลุจับประเด็นไม่ถูกต้อง ได้ข้อมูลไม่ครบแล้วยังไม่ตระหนัก เที่ยวให้คำแนะนำดาดๆไปเรื่อย หรือสักแต่ว่าแนะนำไปตามหน้าที่ให้พ้นๆไปก็มี หรือบางคนยุส่งไปอีกแทนที่จะปรึกษาแล้วทำให้เราสงบเย็นลง มีเรื่องของคนดีอย่างท่านฉีหะหวางเอียงเป็นตัวอย่างที่ดี เรื่องมีอยู่ว่า ท่านอ๋องแห่งจิ้นชื่อผิงโกงได้ถามฉีหะหวางเอียงว่า เราอยากได้ข้าหลวงประจำมณฑลหนันเอียงสักคนหนึ่ง ท่านคิดว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ฉีหะหวางเอียงตอบว่า เซ่หูเหมาะมากครับท่าน ท่านอ๋องถามกลับมาว่า อ้าวเซ่หูไม่ได้เป็นศัตรูของท่านหรอกหรือ ทำไมท่านจึงแนะนำเขาให้ไปเป็นข้าหลวงล่ะ ฉีหะหวางเอียงกล่าวตอบว่า ท่านถามข้าพเจ้าว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ไม่ได้ถามว่าเซ่หูเป็นศัตรูของข้าพเจ้าหรือไม่ ท่านอ๋องจึงตั้งเซ่หูไปเป็นข้าหลวงประจำมณฑล ต่อมาปรากฏว่าเซ่หูเป็นข้าหลวงที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากในมณฑลหนันเอียง และประชาชนก็ยกย่องเขามาก ต่อมาท่านอ๋องก็ถามฉีหะหวางเอียงอีกว่า เราอยากได้ผู้พิพากษาประจำศาลสักคนหนึ่ง ท่านคิดว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ฉีหะหวางเอียงตอบว่า ฉีอู่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ครับท่าน ท่านอ๋องถามกลับมาว่า ฉีอู่ไม่ได้เป็นบุตรชายของท่านหรอกหรือ ฉีหะหวางเอียงกล่าวตอบว่า ก็ท่านถามข้าพเจ้าว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ไม่ได้ถามว่าฉีอู่เป็นบุตรชายของข้าพเจ้าหรือไม่มิใช่หรือ ท่านอ๋องตั้งฉีอู่เป็นผู้พิพากษา และฉีอู่ก็ทำหน้าที่ผู้พิพากษาที่ดีหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งแล้ว และประชาชนก็ยกย่องเขามาก ท่านอาจารย์คงได้สรุปว่า ฉีหะหวางเอียงแนะนำคนตามความสามารถและคุณธรรม เขาไม่ลังเลที่จะแนะนำศัตรูหรือแม้แต่บุตรของเขาเอง เขาไม่ได้ตาบอดด้วยอคติหรือถูกผูกมัดอยู่ด้วยคำนินทาตามถนนรนช่อง ฉีหะหวางเอียงเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นในตัวเองเลย เราจะหาคนที่รอบคอบ ตรงไม่มีอคติ ทั้งโดยสำนึกและที่ไร้สำนึกได้ไม่ง่ายนัก ถ้าได้ที่ปรึกษาที่ดีเป็นกระจกหรือเลนส์ส่องปัญหาให้ได้ก็ถือว่าเป็นบุญของเรา